รีวิวความสว่างไฟฉายตราช้างรุ่น 563 เริ่มต้นที่แสงเหลืองนะครับ โหมดไฟสว่างระยะใกล้ในระยะ 2-3 เมตร สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากครับ โหมดส่องไกลนะครับ อันนี้เป็นไฟหรี่สุด อันนี้คือไฟสว่างสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูว่าสามารถส่องได้ไกลแค่ไหน อันนี้สามารถส่องได้ไกลถึงยอดเขาเลยนะครับ อันนี้คือไฟแสงเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟแสงขาวให้ดู ไฟแสงขาวโหมดส่องใกล้นะครับ ส่องในระยะ 2-4 เมตรครับ โหมดส่องไกล อันนี้คือไฟหรี่สุดนะครับ ไฟสว่างสุดครับ สามารถส่องได้ไกลถึงยอดเขาเลยนะครับ สีของแสงไฟก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ไฟแสงเหลืองเหมาะสำหรับการส่องสัตว์ ไฟแสงขาวเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ